โทษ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 มาดึกไปหน่อย หากเป็นนักบาสต้องมีสไตล์ หากมีสไตล์ต้องมี Hoop Life พิเศษกางเกง Hoop Life Retro ผลิตเพียงแค่ แปดสิบเอ็ด ตัวเท่านั้นเพียง แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หากสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoop Life สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในที่สุดครับก็ขึ้นมาเป็น สามต่อหนึ่ง เกมแล้วครับท่านผู้ชมครับ แอล เอ Lakers อันเป็นที่รักของพวกเราของพวกเราเหรอวะกำลังจะได้แชมป์ NBA สักทีครับ แต่ว่าข่าวแรกที่ผมอยากจะขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Russell Westbrook ครับ ถึงแม้ว่าทีม Houston Rockets เนี่ยจะตกรอบไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวรายงานล่าสุดนะครับว่า Russell Westbrook เนี่ยเป็นผู้เล่นบาส NBA ที่นิสัยดีนิสัยดีมากๆเลย เนื่องจากตอนที่เขาเนี่ยออกจาก bubble league ครับออกจากโรงแรมในดิสนีย์นะตัวเขาเนี่ยให้ทิปพนักงานทำความสะอาดถึง แปดพัน เหรียญครับ หรือถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณที่ สองแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับไอ้การให้ทิปพนักงานที่เยอะขนาดนี้เนี่ยยังไม่ใช่เหตุผลหลักนะครับที่เขาบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูกนั้นนิสัยดี เพราะว่านอกจากให้เงินแล้วเนี่ยเวสต์บรูกยังเขียนจดหมายขอขอบคุณพนักงานด้วยครับโดยในเนื้อความในจดหมายนะครับรัสเซลเวสต์บรูกได้บอกว่าขอขอบคุณทุกคนมากนะ ที่แบบว่ามาดูแลพวกเราเป็นอย่างดี การทำงานของพวกคุณเนี่ยมันคุณภาพดีมาก แล้วผมรู้ดีว่ามันจะเป็นจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้แรงของตัวเองเนี่ยเยอะมากๆกว่าจะได้งานที่มีคุณภาพดีขนาดนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมก็มีความรู้สึกว่าผมเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เข้ามาชื่นชมรัสเซลเวสต์บรูกครับบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้ความสำคัญกับแบบว่าทุกคนทุกระดับชั้นนะไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรแล้วก็ให้ความสำคัญกับผลงานจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วข่าวนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับแต่ที่ผมเลือกมารายงานก่อนเนี่ยเพราะมีความรู้สึกว่าเออสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วมันก็เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีในแบบว่าให้คนรุ่นหลังๆต่อไปถ้าหากว่าได้รู้เรื่องนี้จะได้รู้จักแบบว่าเออเราขอบคุณคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกผมแค่มีความรู้สึกว่าข่าวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยเลยเลือกเอามารายงานก่อนเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาไว้หลังๆเนี่ยเดี๋ยวคนจะปิดข้ามไปไม่ดูกันแค่นั้นแหละ อ่ะทีนี้เรามาดูข่าวหลักใจความสำคัญดีกว่านะครับ โดยเฉพาะในเกมวันนี้ครับ ที่ทางด้านของ แอล เอ Lakers เนี่ยสามารถขึ้นนำมาได้ สามต่อหนึ่ง เกมแล้วครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าเกมนี้มันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าหากว่าเลเกอร์สามารถขึ้นชนะ สามหนึ่ง ได้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าการันตีว่าเลเกอร์เนี่ยน่าจะได้แชมป์สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าอย่างที่ที่เราเห็นกันในตามประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีทีมไหนในประวัติศาสตร์ NBA ที่สามารถพลิกกลับมาชนะได้หลังจากที่ตามหลังอยู่ สามต่อหนึ่ง เกม ยกเว้นปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดแซวทีม Golden State Warriors อีก เพราะผมมีความรู้สึกว่ามุกนี้มันเริ่มซ้ำแล้ว นั่นไงเดี๋ยวก็ด่ากูว่ากูเป็นติ่ง Warrior อีก และตรงนี้เนี่ยผมมีข้อมูลให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับว่านี่ครับ ในประวัติศาสตร์รอบ NBA Final ครับ นี่เป็นครั้งที่ สามสิบหก แล้วครับ ที่มีการขึ้นนำสามต่อหนึ่ง เกมครับ และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าก่อนหน้านี้เลยนะ สามสิบห้า ครั้งเนี่ยมีเพียงแค่ครั้งเดียวครับนั่นคือปี สองพันสิบหก ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยที่สามารถพลิกกลับมาได้ นอกนั้นเนี่ยอีก สามสิบสี่ ครั้งนะครับไม่เคยมีทีมไหนเนี่ยที่สามารถพลิกกลับมาชนะได้เลย และถ้าหากดูเป็นตามตัวเลขเชิงสถิตินะครับมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับที่พอนำ สามหนึ่ง แล้วเนี่ยเกมซีรีส์นั้นจะจบไปแบบ สี่ต่อหนึ่ง เกมเลย ซึ่งถ้าหากคิดเป็นครั้งนะครับนั่นก็คือ สิบแปด ครั้งนั่นเอง และก็มี สิบสี่ ครั้งครับที่พอนำสามต่อหนึ่ง เกมแล้วเนี่ยคนที่ตามหลังอยู่สามารถชนะได้ หนึ่ง เกมนะขึ้นมาเป็น สามสอง แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่นำอยู่ก็ชนะอยู่ดีจบซีรีส์ไป สี่ต่อสอง เกม ทั้งหมด สิบสี่ ครั้งครับ ซึ่งถ้าหากว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และทีมที่ตามหลังอยู่เนี่ยสามารถเร่งเครื่องขึ้นมาตีเสมอได้มาเป็น สามต่อสาม เท่าในซีรีส์แต่สุดท้ายก็แพ้ไปอยู่ดีเนี่ยทั้งหมด สาม ครั้งครับ ซึ่งถ้าหากตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะอยู่ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ และในปีนี้ครับเรามารอดูกันว่าเลเกอร์เนี่ยจะไปอยู่ในโซนไหนนะครับ แต่ถ้าถามผมนะคือผมเคยเดาก่อนหน้านี้แล้วครับว่าเลเกอร์จะชนะ สี่หนึ่ง ครับ ส่วน ที เค เนี่ยเดาไว้ว่าไมมี่ฮีทจะชนะ สี่สอง ซึ่งไอการเดาของ ที เค เนี่ยคือตกไปแล้วของผมเนี่ยมีลุ้นนะ สี่หนึ่ง นะและสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันเลยนะครับว่าเกมที่ สี่ นี้เนี่ยเป็นเกมที่มีความสำคัญมากจริงๆเนี่ยก็คือ LeBron เจมส์ครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับเขาเนี่ยได้ส่ง message ครับส่งข้อความไปหาเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากๆ และเป็นเกมที่จำเป็นจะต้องชนะให้จงได้โดยทางด้านของ LeBron เจมส์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยตอนที่เขารู้ตื่นขึ้นมาเลยตอนเช้า คือ LeBron เจมส์คงไม่ทำทุเรศขนาดนี้หรอกนั่นแหละครับเอาเป็นว่า LeBron เจมส์ตื่นขึ้นมาเนี่ย LeBron เจมส์บอกว่าเขามีความรู้สึกว่ามันกดดันโดยส่วนตัวเขานะเขามีความรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สำคัญที่สุดเลยว่าจะชี้ชะตาของซีรีส์นี้ไปในทิศทางไหน ประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ส่งข้อความไปหาเพื่อนร่วมทีม อันนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าส่งไปว่าแบบเขียนว่าอะไรแบบว่าแบบเป๊ะๆนะ และหลังจากเกมที่ สี่ ที่เลเกอร์สามารถเอาชนะได้นะครับ เราก็เห็นสีหน้าของ LeBron แล้วก็แอนโทนีเดวิดนะครับที่ยังไม่แสดงความดีใจครับยังไม่ยิ้มอะไรเลย ซึ่งนักข่าวก็มาถามถึงประเด็นนี้ครับว่าโอ้โหนำถึงสามต่อหนึ่งแล้วนี่ยังไม่ดีใจอีกเหรอซึ่ง LeBron นะครับก็ตอบมาแบบทรงเดิมเลยครับว่า the job has not done yet ก็คืองานของเรามันยังไม่จบ เพราะว่าพวกเรารู้ดีว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่อะไรแบบนี้นะครับ และตัวเขาเนี่ยยังบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไปนั่งดูฟิล์มนะไปดูเทปย้อนหลังว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงนั้นอีก และตัวเขาเนี่ยก็จะยังทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บอกว่าจะไม่นอนด้วยจนกว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันจะจบจนกว่างานจะเสร็จเนี่ยอันนี้ที่ LeBron พูดเลยนะบอกว่า continue to not sleep until the job is done โอเคนะ มันแปลว่าอะไรเอ่ยท่านผู้ชมเป็นนะอะไรเอ่ยท่านผู้ชม มันแปลว่าจะไม่นอนจนกว่างานจะเสร็จนะจ๊ะ แต่เข้าใจแหละว่ามันคือการเปรียบเทียบเฉยๆว่าจะไม่หยุดจนกว่างานจะเสร็จ หรือจนกว่าซีรีส์จะจบอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไม่นอนเลยตื่นตาค้างเหมือนหนังฟรีแลนซ์ของเต๋อนวพลอะไรแบบนี้นะโอ้นี่ผมต้องมาอธิบายขนาดนี้เลยเหรอวะคือมันคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่อธิบายแบบนี้นะเพราะผมมีความรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจกันตรงกันแบบนี้ แต่จากประสบการณ์ที่ผมโดนมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าต้องอธิบายนิดนึง แต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าในเกมนี้ LeBron จะเกือบสามารถทำ triple double ได้ ด้วยการทำ ยี่สิบแปด แต้ม สิบสอง rebound แล้วก็ แปด assist นี่ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ของเกมนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตแฟนคลับของ LeBron เจมส์นิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าสถิติช่วงแรกนะครับของ quarter แรกในเกมนะครับ LeBron เจมส์เล่นฟอร์มไม่ดีเลยครับ โดยในช่วงสอง quarter แรกนะครับ LeBron ครับทำไปเพียงแค่ แปด แต้ม แล้วก็มี field goal ยิงทั้งหมด แปด ครั้งลงแค่ สาม นอกจากนี้ครับเขาได้ assist สี่ ครั้งเนี่ยแต่ว่าเสีย turnover ถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามพอจบครึ่งแรกเนี่ยเลเกอร์ก็ยังนำอยู่นะ แล้วทีนี้ครับคนที่เป็นฮีโร่จริงๆที่ได้รับคำชมเชยนะครับก็คือ เค ซี พี นั่นเองครับท่านผู้ชมครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยฟอร์มดีกว่ามาตรฐานเยอะมากๆเลยครับด้วยการสามารถทำแต้มถึง สิบห้า คะแนนครับกับ field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และยังมีอีก ห้า assist อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของเมจิกจอห์นสันครับอดีตผู้เล่นระดับตำนานของทีม แอล เอ Lakers เนี่ยก็ออกมาโพสต์ทวิตเลยนะครับแบบชื่นชม เค ซี พี นะว่าฟอร์มในเกมวันนี้เนี่ยเขาเนี่ยคือฮีโร่ตัวจริงของเกมเลย ซึ่งถ้าถามผมนะครับก็มีความรู้สึกว่าช่วงระยะเวลาสำคัญเนี่ยตัวเขาสามารถทำได้เสมอครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทำให้ทีมเนี่ยตีเสมอได้ หรือแม้แต่ช่วงท้ายเกมนะที่ทีมเนี่ยมันกำลังบีบบีบบีบอยู่ เค ซี พี ก็สามารถขึ้นไปวาง layup ครับแล้วก็พาทีมเนี่ยตีออกห่างทำให้แบบว่าหายใจสะดวกขึ้น และเท่านั้นยังไม่พอนะครับอดีตผู้เล่นของ แอล เอ Lakers อย่างจอชฮาร์สนะครับก็ยังออกมาทวิตอีกด้วยครับบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคนก็ด่า เค ซี พี กัน แต่พอมาในปีนี้เนี่ยทุกคนต้องขอบคุณนะสำหรับเกมนี้ครับที่ทำให้ที่แบบว่าเขาเล่นดีมากๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าที่ เค ซี พี สามารถ step up ขึ้นมาได้ขนาดนี้ สามารถเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่าข้อความที่ LeBron เจมส์ส่งมาให้ก่อนแข่งไงว่าแบบเออเนี่ยแบบเล่นดีขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าแบบ LeBron ให้กำลังใจมาแล้วบอกว่าเกมนี้มันสำคัญ เห็นไหมที่ เค ซี พี เล่นดีขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า LeBron เจมส์ LeBron เจมส์แบบ support แบบทางกายทางใจเป็นไงแฟนแฟน LeBron โอเคนะโอเคนะว่ากูจะโดนแฟน LeBron ด่าก็เพราะว่าพูดแบบนี้นี่แหละ แซวแซวแซวเฉยๆนะ รู้ใช่ไหมว่านี่คือมุก รู้ใช่ไหมว่านี่คือการแซวรู้นะ ทีนี้อีกหนึ่งคนครับที่ต้องให้เครดิตนะครับสำหรับแอนโทนีเดวิดนะ ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงเกมที่ หนึ่ง เกมที่ สอง ในเรื่องของการทำแต้มนะฮะ แต่มาในเกมนี้เนี่ยเขามีส่วนช่วยอย่างมากครับในเรื่องของเกมป้องกันครับ โดยเฉพาะลูกบล็อกจิมมี่บัตเลอร์ครับในช่วงสำคัญของเกม
Butler makes his drive, goes inside, blocked by Davis.
Speaks to his versatility, his concentration.
เมื่อแอนโทนีเดวิดอยู่ในสนามกับเลเกอร์นะครับในซีรีส์นี้นะมีประสิทธิภาพในเกมป้องกันเพิ่มขึ้นคือทำให้ทีมเนี่ยเสียแต้มน้อยลงถึง สิบเจ็ด คะแนนเลยครับในขณะที่เมื่อแอนโทนีเดวิดไม่อยู่ในสนามครับทีม แอล เอ Lakers เนี่ยจะเสียแต้มเพิ่มมากขึ้นถึง สิบเอ็ด คะแนนเลยทีเดียว และตรงนี้นะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในเกมป้องกันของแอนโทนีเดวิดครับและตัว LeBron เจมส์เนี่ยพอเห็นสถิตินี้นะครับก็ออกมาพูดส่งเสริมด้วยครับว่านี่แหละคือสาเหตุที่เขาคือผู้เล่น Defensive Player of the Year คือผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี ถึงแม้ว่ารางวัลนี้จะตกไปอยู่กับยานิสแอนตาตูคอมโป ก็ตาม หมดแล้วครับสำหรับข้อมูลทางฝั่งของ แอล เอ Lakers นะครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของผู้แพ้อย่าง Miami Heat กันหน่อยดีกว่านะครับ ที่เกมในวันนี้เนี่ยมีแบมอเดบาโยเข้ามาช่วยทีมครับ ก็มีความรู้สึกว่าทำให้เกมเนี่ยมันสูสีขึ้นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันนะครับ อย่างที่เราเห็นกันครับเกมในวันนี้เนี่ยแต้มค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว ซึ่งในความจริงวันนี้เนี่ยก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับก็มีข่าวแว่วๆมาครับว่าโกรันดาจิกเนี่ยจะสามารถลงทำการแข่งขันได้เพียงแต่ว่าต้องมารอดูว่าตอน warm up ก่อนที่จะแบบว่าลงการแข่งขันเนี่ยโกรันดาจิกจะเล่นได้จริงหรือเปล่าจะทนรับพิษบาดแผลได้จริงหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีภาพมานะครับที่ดาจิกเนี่ยพยายามครับที่จะ warm up ก่อนทำการแข่งขัน แต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเล่นในการแข่งขันไหวพอครับก็แบบเราก็จะเห็นสีหน้าแววตาที่เขาเหมือนจะร้องไห้แบบนี้แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพที่น่าเศร้าใจนะครับ แล้วก็หวังว่าในเกมสุดท้าย เออไม่ใช่เกมสุดท้ายสิแหมทำไมไม่เสียใจหมดพูดแบบนี้ ก็หวังว่าในเกมต่อไปเนี่ยโกรันดาจิกเนี่ยจะสามารถลงมาเล่นช่วยทีมได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับทางด้านของอีริกสโปต้านะครับโค้ชของทีมไมมี่ฮีทถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมนี้นะครับ ตัวเขาก็ออกมายอมรับครับว่ารู้สึกพึงพอใจกับฟอร์มของผู้เล่นของตัวเองมากครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ตาม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสู้เต็มที่ครับ แล้วก็ทำตามรูปแบบแผนที่ต้องการได้เยี่ยมเลย โดยเฉพาะทางด้านของอ่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ดันแคนโรบินสันเออ ที่ตอนนี้นะครับมีความกล้ายิงกล้าเล่นมากขึ้นครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเกมก่อนหน้านี้นะครับ เออ เกมที่ สอง นั่นแหละครับ ที่ดันแคนโรบินสันเนี่ยไม่กล้ายิงเลยครับ จนทางด้านของเอริกสโปตันเนี่ยต้องตะโกนข้างสนามว่า Shoot the fucking ball you know what I'm saying คือแบบมึงชูดชูดไปเถอะไอ้เวนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาในเกมที่ สี่ เนี่ยเราเห็นสีหน้าแววตาของเขาเนี่ยมันช่างเปล่งประกายซะเหลือเกิน แล้วก็เออรู้สึกว่าพอใจแล้วครับที่กับฟอร์มการเล่นในวันนี้ทำได้เต็มที่แล้ว เพียงแต่ว่ายอมรับว่าทีมเลเกอร์เนี่ยจบลูกสำคัญได้ดีกว่าจริง ๆ อันนี้อีริกสโปตาพูดนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ โดยเฉพาะทางด้านของแอนโทนีเดวิดแล้วก็โคเวลโพปนะครับ เค ซี พี ที่จบได้ในวันนี้ เอ้ย LeBron ด้วย LeBron ด้วย LeBron ด้วย